đến đi, đến leo, đến leo, yếm bản rồi, yếm bản rồi rồi, rồi đi, yếm bản rồi leo, rồi yếm này leo, alo, nè, nè, yếm bản rồi leo, yếm bản rồi leo, nè, yếm rồi leo, rồi leo.

Ôi ơi. Này, đeo một cái. Chắc cầm thế. Điốt nó rồi, yến mãn hò À ha ha, đi mãn rồi, <laughs> yến <laughs> oh, oh, oh. mãn rồi rồi. Ấy. Yến mãn rồi Ní. โอ้ยแบตหมดเลยเฮ้เอยิ้มหวานกันแล้วโอ้โหโอ้โหยิ้มหวานเลยเกินนะเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหยิ้มหวานจังเลยนะโอ้โหโอ้โหยิ้มหวานจังเลยยิ้มหวานนั่นแล้วยิ้มหวานนั่นแล้ว

Ui <laughs> ui <laughs> ui ui gang gang oi hoa ในน้าปะเตยทำไงล่ะลูกรอไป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 ไนไปไปไานป้ปนปไปไปไนไปไปไาไี่ปไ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 อไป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 ไะไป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 ไา โทรหาใครโทรหาใครโทรหาลูกโทรโทรหากงมาหรอฮะไหนเรียกเรียกเรียกเฮียนเนมก่อนเลียกเฮีน,นนนะน่ะเลียกเฮีน,นนนะน่ะเรียกเฮนนนนด้วยเลยฮะน้องบิว น้องเบลเรียกเฮนนอนด้วยเร็วเนนนนไม่ใช่เนมเฮนนนเร็วนนจ๋าเหรอฮะอากงจ๋าเหรอแล้วมาจ๋าล่ะมาจีนย่อยอ๋อเหรออ่าแล้วแล้วหมาหมาเห่ายังไงฮะหมาเห่ายังไงลูก น้องบิวน้องบิวมาบิวหมาบิวเฮ้ยหมาร้องอยังไงแม่งควรจะสนใจเลย